สวัสดีสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะผมจะมาสอนตู้ ATM นะขั้นแรกคุณขุดช่องว่างไว้สี่บล็อก เสร็จแล้วคุณขุดไว้หนึ่งบล็อก เสร็จแล้วก็เอา power เดี๋ยวผมจะสอนแบบง่ายๆนะเอา power ช้า power เร็วมา วางไว้ power เร็วไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว power ช้าวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอานั้นเอาก่อน power ช้าวางไว้สองอันแล้วก็ power เร็ววางตรงนั้นอีกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ต้องเอา redstone torch มานะ redstone torch อยู่ไหน คือไม่เตรียมเลยคือเพิ่งอัดตอนเช้าเลย อัดแบบตอนเช้ารุ่งตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าตีอ่ะ จะไม่บอกนะตอนเช้ากี่โมง เดี๋ยวผิดด้าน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  นี่ได้ละ ต่อไปก็ต้อง เอา redstone มานะข้าม redstone ไปได้ไงต้องใช้ comparator ด้วยนะฮะ ที่ comparator เออแล้วก็ dropper นะฮะ comparator ทำไงนะ comparator คุณหันมาด้านนี้ฮะไม่ใช่ด้านนั้น ด้านนั้นนะฮะ เสร็จคุณวางนี่ไว้แล้วเสร็จ คุณเอ่มเอา hop hopper ใช่ป่ะไม่ใช่ dropper เออ hopper hopper วางตรงนี้หรือว่าเป็น chest ก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณเอาเป็น hopper ดีกว่าเพื่อไม่ให้แบบมันหายไปได้แบบ เอาง่ายๆคุณเอาเป็น chest ก็ได้ผมอยากเอาเป็น chest เหมือนกันแต่คุณอาจจะเผลอตัวใส่เข้าไปเยอะๆเสร็จวงจร redstone มันก็ทำงานแบบ ค่ะทุย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เอาวงจรใส่ของไป อันนี้ไฟมันจะไม่ค่อยดับใช่ไหมฮะดูแล้วก็เปลี่ยนด้านนะถ้ามันไม่ดับ ก็เปลี่ยนด้านนี้ฮะอ่าถ้ามันดับแสดงว่าคุณทำถูกแล้ว เพราะว่าคุณจะใช้เป็นอะไรก็ได้แต่ผมขอแนะนำให้ใช้เป็น chest แล้วก็ hopper อย่าใช้เป็นอย่างอื่นเด็ดขาด hopper dropper ว่ะสับสนกับชีวิตแล้วเนี่ย ขั้นแรกคุณวางเสาขึ้นมาตรงนี้ เอายาวเท่าไหร่ก็ได้นะผมจะ เดี๋ยวแบบบล็อกอะไรก็ได้นะมันแล้วแต่คุณนะ ผมเอาแค่ไม่กี่บล็อกเองนะ เอาใจคนเราว่าเราไม่ถูกเอาผมเยอะตุ้ยไม่ใช่พูดพร่ำเพลง พูดพร่ำทำเพลงนะมันปูมันปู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 ทุย ไม่ใช่พูดใต้ เนี่ยได้บล็อกเหล็กมาแล้วเอาบล็อกเพชรนะเอาแค่สามอย่างก็พอ ขี้เกียจทำเยอะ โอ้ยขอโทษ ขออภัยนะที่จามเมื่อกี้ คนเรามันก็ต้องจามปกติอยู่แล้วนะ น้องสาว ทุย แนะนำให้เป็น hopper นะ เพราะมันต้องวางบล็อกซ้อนได้แบบนี้นะ แล้วคุณก็วาง dropper ไว้ตรงนี้นะ สามอัน ขั้นนี้คือขั้นที่คุณห้ามแบบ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 มั่วๆนะเพราะขั้นนี้ยากมากครับ ขั้นนี้คุณต้องกระโดดวางไว้แบบนี้ ยังไงก็ได้ให้มันเป็นสองชั้นแต่ให้ตูดมันชี้ลงมาข้างล่างนะ แล้วคุณก็ใช้ความสามารถของคุณในการในการในการเล็งของคุณนะ เดี๋ยวกดลืมกดชิปลืมกดชิปกดชิปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ หันมาฟุบอืมได้แล้วนะฟุบ ฟุบ กลัวตกก็วางอีกชั้นก็ได้ฮะ อืมว่ามันว่ามันนะ อ่าเสร็จแล้วฮะแค่นี้ เสร็จแล้วคุณก็ใส่เพชรเข้าไปเดี๋ยวขอ ขอชำแหละก่อนไม่ไม่ต้องชำแหละหรอก ใส่เพชรเข้าไปเลยขี้เกียจขอชำแหละ ลืมเหล็กได้ไง เดี๋ยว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 อันนี้มันเหล็กใช่ไหมเหล็กใส่เหล็กจะใส่ไปเออใส่ไปให้หมดเลย อ่านหน้าผม นี่อาจจะเป็นทอง สูบบุหรี่ เออกูเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กอายุไม่กี่ขวบเองจะสูบบุหรี่ได้ไง อุ้ยอ่าใกล้เสร็จแล้วนะ นี่ผมเปิดกล้องของคลิปเลย เย้ ได้เห็นหน้าผมแบบชัดเจนสักสองคลิปแล้ว ต่อไปก็วางวางกบฮะกบไว้เลย วางกบไว้เลยนะอย่าให้คุณเห็นนะว่าคุณเห็นเมื่อไหร่คุณรู้ว่าคุณจะทำในแมปก็ได้นะใน player อะไรก็ได้อะแล้วแต่คุณ จะทำใน player อะไรก็ได้แล้วแต่โยโจโจโยโยไม่ใช่แรปเตอร์ มันแรปเตอร์เวลาคุณคุณเคยสังเกตไหมเวลาโดนแม่ด่าเหมือนแรปเตอร์เลยอะ แม่แม่งโคตรเหมือนแรปเตอร์โลโจอาวิเลกาโตโอโจโจโอโคตรบ้านเลยไอ้สัส มาแค่เนี้ยผมขี้เกียจตกแต่งหรือว่าใครจะตกแต่งแบบใช้แบบ
ระเบิดเพื่อตกแต่งนะฮะพอคุณเปิดสัญญาณ redstone เมื่อไหร่นี่แหละก็จะคือจบชีวิตอนาถของคุณนั่นเอง
มาแล้วก็จะมาลองใช้โอ้ลืมไปเลย เดี๋ยวหาแป๊บนึงขั้นสุดท้ายครับเอาอะไรก็ได้ layer ก็ได้ player ก็ได้ player นั่นคนไอ ไอ้บ้าโฆษณาอ่ะ เอ้ยมืดแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนเช้านะเอ้ยดีกว่าผมขอนอนเลย ขอนอนเลยเดี๋ยวผมมารีวิวนะเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมรีวิวตอนเช้าก่อนนอนแป๊บ สวัสดีครับ ผม เอฟครับ มาทดลองใช้กันเลย เออลืมไปคุณต้องมีบัตรด้วยนะฮะ มันต้องมีบล็อกอะไรไว้ด้วยนะบล็อกอย่างเช่นผมใส่บัตรสีม่วงเข้าไป เออคุณต้องมี minecart minecart with chest ใช่ปะเออ minecart with chest ไว้ด้วยนะฮะ minecart with chest แบบนี้ฮะ เสร็จคุณยิงไปเลย เสร็จคุณจะเอาอะไรก็ตามใจคุณเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมผมมุด ผมอยากได้สองอย่าง ผมอยากได้ทั้งสามอย่างเลย อ่ะพอผมดึงบัตรออกปุ๊บ เพชรเหล็กทองจะได้ไหมเนี่ย แล้วแต่คุณจะใส่บล็อกอะไรเข้าไปนะ แต่ผมใส่บล็อก diamond เข้าไปก่อนมันก็เลยได้ diamond block นะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อ้าวลืมไม่รู้ skin ใหม่ฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้ ทำตัวดีเอ็มแล้ว เย้